สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ช่องนี่นี่ Channel พาพี่น้องมาเลาะค่ะ มาหาเลาะบ่กล้าลงรถดอกค่ะ ย้านโควิด เบิ่งวิวไปนำทางค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแลงค่ะ หกโมงแลงพาพี่น้องมาเลาะก่อนจะได้เลขจับคู่กันเนาะค่ะเนาะ เลขจับคู่เลขประกบค่ะ ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันค่ะพี่น้อง ท่องเที่ยวเมืองขอนแก่นค่ะ เที่ยวแล้วแล้วเราก็มาไปเบิ่งเลขประกบค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง รถก็เต้น มือก็เต้น ถ้าบ่แม่นช่วงโควิดนี่ อยู่ในเมืองจั่งซี้รถจะติดมากเลยค่ะ นี่อยู่ในช่วงโควิดรถบ่ค่อยติดค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
อืม ตึกคอมก่อสร้าง ไม่เกิน
เป็นฟ้าครึ้มครึ้ม ฝนสิตก โอ้ ร้านก็ยังเปิดอยู่คือเก่าอยู่เนาะ บางร้านก็ปิดมืด มืดครึ้มมืดครึ้ม ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลยนะคะ ไปจับคู่เลขประกบค่ะพี่น้อง ชมวิวไปส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลยค่ะ
มื้อนี้ก็มาจับคู่เลขล่างกันค่ะ จับคู่เลขล่างประจำงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ สูตรของพ่อหนุ่มไทยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมาเพิ่นได้เลขประกบแล้วเด้อค่ะ เลขประกบของเพิ่นก็มีตัวใดก็ให้พี่น้องมาติดตามชมคลิป ต่อไปเลยค่ะ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี่นี่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หาเลขเด็ดๆคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มาเบิ่งเลขจับคู่ของพ่อหนุ่มไทยเลยค่ะ เลขประกบเพิ่นได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มาชมไปนำกันเลยค่ะ
อืมน่าเลข จับคู่ไว้ให้เลยนี่ เดี๋ยวสรุปจัง สรุปเพราะว่ามันต้องได้ใช้หลายๆสูตรนะเห็นไหมที่จับคู่เอาไป เป็นแนวทางก่อน นี่แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดห้า เก้าห้า หกสี่ แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม นี่แหละมีอยู่สิบสองชุด เลขรางอยู่ในนี่แหละ
สิบสองชุดนี่แม่นบ่ค่ะ
แมนสรุปก็สิสรุปอยู่ในนี่แหละ
เลขเลขที่เราสร้างไปมันก็มีเลขติด
นี่ล่ะเลข
ห้าหกเจ็ดนั่นแหมค่ะ แล้วก็เลขจับคู่นี่พ่อเอามาแต่ไสค่ะพ่อหนุ่มไทย
แปด กระสูตรของพ่อนี่ล่ะ เลข
อืม
ซุ่มหมู่นี่เนี่ย มีศูนย์ มีสี่มีเก้ามีแปด
อ๋อ อันที่ว่ารอรออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นั่นแหมค่ะ
หนึ่งห้าหกเจ็ดเนี่ย เลขอันที่อาจารย์เพิ่นส่งมาให้เฮาก็คือมีหนึ่งมีห้ามีหกมีเจ็ดนั่นเด้
โอ
มันก็อ้ยู่ในนี่ล่ะ
มาจับ อยู่ในนี้แม่นบ่ เพราะว่ามันเป็นเลข
แม่น จับคู่ให้แล้ว
จับคู่ให้มา
แม่น
มาแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้
อืม จับคู่ไปให้หมดเลย บัดทีนี้เฮาหาเพิ่นได้ตัวเด่นหรือเลขฝันเพิ่นจังซี่นะหามันคือกันอยู่ในนี่เพิ่นก็จับเป็นเด่นไปแม่นบ่ล่ะหาเพิ่นบ่ทันรอสรุปของเฮา
อืม อืม ค่ะ เอาพ่อหนุ่มไทยเขียนอันเลขของเราที่ ห้าหกเจ็ดไว้นี่นะจ๊ะ แล้วก็เอาเลขประกบใส่ให้นำแหน่
มันจะบ่เข้ากันอยู่ในนี้ เพราะว่านี่เราดึงมาจากสูตรอื่นก็มี
บ่
แม่น
โอ้ค่ะเนาะก็เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เคยติดตามสูตรเก่าของเฮาไหมค่ะที่มีเลข เลขของเฮาก็จะมีห้าหกเจ็ดน่ะเนาะที่นี่เฮาก็เลยรออาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดมาจับประกบ ที่นี่พ่อหนุ่มไทยเพิ่นก็เอามาแล้วเพิ่นก็ว่าจับประกบให้แล้วก็ได้สิบสองชุดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องให้พี่น้องนำไปพิจารณาค่ะไปสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขก็มีสิบสองคู่นี่ก็มี แปดหนึ่ง เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง หกสี่เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดหก เจ็ดสี่ แปดห้าแปดเจ็ด เจ็ดสาม รวมแล้วก็สิบสองคู่เด้อค่ะพี่น้อง
คือสิบ่ถูกเลขดังเพิ่นดอก เบิ่งฟังเบิ่งมันบ่ใครมีนะ
จักแล้วห่าเพิ่นบ่ทันได้
<laughs>
บ่ทันได้จุดธูปเนาะมันก็เลยบ่ทันได้ดังอันนี้มันก็ยัง
เราก็เอาได้ไปก่อนแหล้ว
ค่ะมันก็ยังโดนอยู่เนาะค่ะ อันนี้เราก็ไปเลือกซื้อว่าชอบตัวใดค่ะตรงเลขสร้างเจ้าของบ่เนาะค่ะเนาะ
เลขฝันบ่จั่งซี้เห็นไหมเออก็ได้
ค่ะ มีมีเลขดับตัดก็ตัดเอาเลยเด้อค่ะก็บ่ต้องรอว่า เพิ่นสิสรุปมื้อใดจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นสิคัดเด่นมื้อใดตัวใดเราชอบเราก็ นำไปพิจารณาไปซื้อไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง
เพราะว่า ตอนสรุปนี่ก็สิสรุป สำหรับคนงบน้อยมันก็บ่หลายชุดดอก มื้อสรุป
มื้อสรุปเพิ่นก็สิได้ ประมาณจักสี่ชุดนี่ล่ะเนาะ
บ่บ่เกินนั้น
เนาะ
เพราะเออ
สี่ชุดอยู่ในนี้ล่ะค่ะเพิ่นว่า
ก็จำส่ำเก่านั่นล่ะ ก็มีสรุปเด่นกับรองอย่างละสองชุดจั่งซี้นะ
อย่างละสองชุดค่ะ
ก็ แต่เฮ็ดมานี่ มันจะเข้าอยู่ทุกงวดเดะแต่ว่ามันหั้นบางเทื่อก็เข้าบน บางเทื่อก็เข้าล่างจั่งซี้แหมล่างเราขึ้นบน
มัน
บนลงล่างอยู่จั่งซี้แหม
โอ้บัด
บ่ทันผิดเดะ
บัดทีนี้เราก็เอาเลขสรุปเรานี่ไปซื้อบนซื้อล่างโลดเนาะกันไว้เลยเนาะพี่น้อง
แม่น บ่ทันผิดจักเทื่อ
ค่ะ บ่บ่ผิดว่าซั้นแต่ว่ามันก็ไปขึ้นบนค่ะแต่ว่าเราก็
เลข แม่นมันก็ขึ้นบนลงล่างแต่ว่าเลขน้อยๆชุดหนึ่ง
เลขก็บ่หลายชุดดอกเราก็
บ่
ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อบนซื้อล่างเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น เพราะว่าผู้เพิ่นนั่น ซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ล่ะซื้อลอตเตอรี่ซื้อเพิ่นก็ซื้อไว้ จั่งว่าหนึ่งหั้น ก็มีบนมีล่างซื้อไว้สามสี่ใบจั่งซี้เพิ่นก็ได้แล้วนะ
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้อง ก็ได้รับชมคลิปจับคู่ล่างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าก็มีเขามีหลุดเด้อเออบอก
เป็นจั่งใดน้อมักบ่น้อ ค่ะ
ให้เพิ่น
ถ้าพี่น้องท่านใดชอบก็ตามนะคะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนี้นี่ Channel ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ